วันนี้นะครับ ผมก็ได้ Xiaomi 11 Ultra นะฮะเป็นเครื่อง แรกๆในไทยเลยสำหรับผม Zix เครื่องนอกนะครับ แล้วก็เจ้าของช่อง YouTube ไร้สาระ Variety นะฮะ ซึ่งรวบรวมเรื่องราวไร้สาระมากมายนะครับในช่อง นะครับ ตามชื่อช่องเลยว่าง่าย แต่ว่าตอนนี้จะเน้นไปทางมือถือเครื่องนอกซะส่วนมากนะครับ อันนี้เป็น Mi 11 Ultra นะฮะ เป็นเรือธงของ Mi 11 เลยก็ว่าได้ ตัวนี้เป็นสเปค 12 GB 256 นะครับ มาพร้อมกับ ที่ชาร์จ 67 วัตต์นะครับ ที่ชาร์จ 67 วัตต์นะฮะ แล้วก็ ลูกค้าคนนี้จัดเต็มมาก อันนี้เป็น Xiaomi 80 วัตต์ เป็น Wireless Charge นะครับผม มาพร้อมกับหัวปลั๊ก 120 วัตต์นะครับ ซึ่งหัวปลั๊ก 120 วัตต์นี่ก็จะเป็นตัวเดียวกับ ที่ขายคู่กับXiaomi 10 10 Ultra ป่ะ ที่เป็น Youth Edition อ่ะ อันนั่นแหละ เดี๋ยวมาแกะดูเครื่องกันก่อน
พ่อค้าลิ้นพันกัน
ขออนุญาตละ นี่ยังไม่แกะเลยเนาะ Xiaomi นะครับ นี่นะฮะ ตัวกล่องนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีเข็มจิ้มซิมนะครับ เข็มจิ้มซิม แล้วก็มีอะไรอีก มีเคสซิลิโคนฮะ เคสซิลิโคนนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเว้ากล้อง เพราะว่า ตามที่เห็นรูปของ Mi 11 Ultra เนี่ย กล้องเวอร์วังใหญ่เวอร์วังอลังการมาก ต้องหาเคสใส่ดีๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูในกล่องกันว่ามีอะไรนะครับ ในกล่องนี้ไม่มีอะไรเลย เห็นไหม กล่องเปล่า โห ดูดิ ซึ่ง ไอตัวเลนส์เนี่ย
สวยมากเลย
คือแม่งแบบ <laughs> มันปูดออกมาเนี่ย โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย โฟกัสตัวตรงตัวเลนส์เห็นไหมมันปูดออกมาแบบ ใหญ่มากอะครับ แล้วมันหนัก หนักจริงฮะ ขนาดเมื่อกี้ผมจับของแฟนผมนะเป็นตัวอะไรนะ Oppo 10X Zoom เป็นตัวแรกเนี่ยยังหนักว่าหนักแล้วนะ แต่ตัวนี้หนักกว่า หนักจริงๆ
ระวังร่วง
หนักจริงๆ ตัวสเปคไปหาเอาเองนะ จะไม่พูดถึงสเปคนะ เพราะว่าจะไปเร็วๆ แค่ unbox พอละ ซูม 120x นะครับ ตัวนี้ถือว่าสุดจริงๆ สุดจริงๆฮะ หูหนักจริง เดี๋ยวผมจะเทียบกับ oneplus9 โอ้โห คือเหมือนหนัก 2 เท่าของ oneplus 9อะครับ ตัวนี้มันคือหนักหนักจริงๆ
ประมาณ หนักประมาณเท่าไหร่
ครึ่งกิโลได้ผมว่า เดี๋ยวขอแกะนิดนึง คนดูอีกคน
ตอนนี้25 คน เจ้าของเครื่องมาดูปะเนี่ย
น่าจะแอบดูอยู่ คุณนัทน่าจะแอบดูอยู่แหละ
<laughs> ระวัง ระวัง
สำหรับตัวเครื่องนะครับ มีฟิล์มกันรอยหน้าจอมาให้เลยนะครับ
สวยอ่ะ ของจริงสวยมาก
ลำโพงเป็น นี่ฮะ Harman Kardon นะครับ ข้างบน นะครับ Harman Kardon ข้างล่างก็ Harman Kardon นะครับ ข้างล่างเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็เป็นรูชาร์จ Type C นะฮะ จอโค้งไหมวะ จอไม่โค้งนะครับ จอไม่โค้งฮะ เนี่ยฮะ จอไม่โค้ง แต่ตัวเครื่องโค้ง ตรงนี้ก็มีปุ่มปิดเปิด
คุณนัทเสี่ยวหมี่ใช่ไหม
ใช่
ลูกค้าคุณนัทบอกว่าเปิดเลย
จริงเหรอ เฮ้ยผมให้คุณเปิดดีกว่า
<laughs> คุณนัทบอกว่าเปิดเลย
เพราะว่าสเปคเนี่ยผมก็ไม่แม่นเท่าไหร่ ไม่ได้เอาคอมมาเปิดดูนะ แค่แบบอยากดูตัวเครื่อง แต่หนักจริง หนักจริง แล้วก็ดูหรูหราฮะ อันนี้เป็นตัว
<laughs> ลูกค้า inbox มาบอกว่าเปิดรีวิวเลย
ลดเสียง ใคร
คุณนัท
เหรอ จริงเหรอ คุณนัท ผมให้คุณเปิดดีกว่า เนี่ย สีดำสวยงามมากนะฮะ สวยจริง
ลูกค้าบอกว่า
ผมว่าเดี๋ยวผมโดนแน่นอน จริงๆ พ่อค้าก็อยากใช้นะ แต่ว่าผมใช้ oneplus 9 เอามา oneplus 9 มาลอง
ลูกค้าบอกว่าเปิดรีวิวเลย
โอเค โอเค ผมขอเปิดนะ ขออนุญาตเปิด เดี๋ยวมาเปิดเครื่องกัน
จริงจริง
เปิดเครื่องมาแล้ว เห็นชัดปะ ซูมหน่อยก็ได้ ซูมมาที่หน้าจอหน่อยก็ได้
โอเค แต่ไลฟ์ไม่ค่อยเห็นไม่เป็นไร เดี๋ยวรอเครื่องติด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ดูกันเอง กี่คนละ คนดู
28 ก่อนหน้านี้พุ่งไป 40 ละแสดงมีคนกดแชร์
ใครชอบ เกี่ยวกับวงการมือถือหรือว่าติดตามมือถือรุ่นใหม่ๆกดไลค์กดติดตามผมไว้ได้นะครับ ผมคิดว่า ช่วงนี้ผมก็ เร็วพอสมควรนะฮะสำหรับการหามือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ เปิดเครื่องมาแล้วฮะ เป็น Mi UI 12 นะครับ กด next ดูดิภาษา มีแค่ 1 2 3 4 5 5 ภาษานะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องจีนนะฮะ ตั้งไปที่ English นะครับ อันนี้เห็นชัดเนาะ เห็นจอชัด โอเคกด
ซูมแล้ว
skip ผมขออนุญาตกด skip ไปก่อน เดี๋ยวเรื่อง ROM เนี่ยคุณนัทเขาจะไปจัดการเอง อันนี้เป็นเครื่องของคุณนัท xiaomi นามสกุลเขา xiaomi ก็แสดงว่าเขาต้องมีอะไรกับ xiaomi แน่นอน บอกง่ายๆคือคุณนัท xiaomi เนี่ยเขาเป็นคนที่สามารถลง ROM อัปเดต ROM ของ xiaomi ได้ แม้แต่เครื่อง brick มาเขาก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคเครื่องกัน เดี๋ยวขอเปิดก่อน นี่นะครับ สเปคเครื่องเห็นชัดปะ
ซูมไลฟ์บอกว่าซูมอีกนิดได้ไหม มันซูมได้ไหมไลฟ์มองไม่เห็นหน้าจอมือถือเลย ตรงไลฟ์ ซูมไปได้เนาะ
ได้ก็แบกนิ้วไง อันนี้ถ้าทางยังไม่ต้องไม่ตัดเนี่ย
หันมาทางไลฟ์หน่อยว่าลูกค้าดูเยอะมาก
จริงเหรอกี่คน
32 คน
จริงเหรอ
ใช่
ไม่รู้ลูกค้ามาจากไหนเนี่ย
อ่ะโอเคมันได้แค่นี้ค่ะ
โอเค ได้แค่นี้ครับ ได้แค่นี้จริงๆ
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมก็ไปทำคลิปลง
เดี๋ยวติดตามได้ที่ YouTube เนาะ
YouTube ไว้ ช่องไร้สาระ Variety กดติดตามไว้ก่อนเลยฮะ ภายในคืนนี้ถ้าเกิดคอมผมไหวนะ เพราะว่าผมอัดจากมือถือก็จะตัดจากมือถือเนี่ยคลิป 1080p 60 เฟรมเนี่ยตัดไปลงใน YouTube ครับ เพราะว่าบางคำพูดผมอาจจะติดขัดไปบ้าง ตื่นเต้นด้วยได้จับมือถือแพงขนาดนี้
บอกราคาหรือยัง
ใคร
ราคาเครื่องนี้เท่าไหร่
เครื่องนี้เหรอจำไม่ได้อ่ะ 30,000 กว่าเกือบ 35,000 อยู่นะ ใช่ไหมผมจำไม่ได้ว่า คุณนัทจัดเท่าไหร่ อันนี้นะครับเป็น Mi 11 Ultra นะครับ แรม 12 จิกนะฮะ มาพร้อมกับ Octa Core Max 2.84 GHz นะครับ เป็น Android 11 นะฮะ มี UI เวอร์ชัน 12.0.6 Stable นะครับ เป็น Stable นะครับ เดี๋ยวคุณนัทเขาจะจัดการไปเป็น EU เอง เพราะตอนนี้ ROM ออกไวมากจริงๆ ROM EU มาแล้ว แล้วเดี๋ยวไปดูโหมดถ่ายรูป อันนี้ข้ามไปไม่มีอะไร โหมดถ่ายรูป คอผมจะหักแล้วเนี่ยแม่งลุ้นไปด้วยเนี่ย มีโหมดโปร โหมดโปรรู้สึกมันให้อะไรมาเยอะแยะมากเลยเนี่ย โหมดวิดีโอ ดู 8K ดิ 8K ได้สูงสุด
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆโอเค
24 เฟรมนะครับ 24 frame rate นะฮะ 8K นะครับ รู้สึกว่า 8K ไม่มีการสั่นนะครับ แล้วดู 4K 4K มีการสั่นครับ 60 frame rate นะครับ 4K น่าจะโอเคอยู่ เห็นหน้านี้ปะ
กล้องชัดมากกล้องชัดมากเห็น
เห็นหน้านี้ปะ จริงเหรอ
เออชัดมาก เออชัดชัด
มันตามมือปะ
ไม่ค่ะ
มันหลุดปะหลุดโฟกัสปะ
ไม่
ไม่หลุดเลยเหรอ
อืม
หน้านี้ก็ชัดปะ
ชัด
คือตามหน้าเลยอะ
ไม่ได้ตามหรอกแต่แค่มันไม่ได้สั่นแค่นั้นแหละ
เหรอ
อืม
อ่ะเนี่ยอ่ะให้ดูสั่นไหม
ไม่ smooth ดี
แจ่มมากกันสั่นเขาสุดจริงๆแล้วก็ 1080 ก็30 เฟรม60 เฟรมนะครับ อันนี้คือโหมดวิดีโอ photo ปรับอะไรได้มั่ง อ๋ออันนี้คือเขาเรียกอะไรฟิลเตอร์ หน้าชัดหลังเบลอ Dynamic Shot AI อะไรพวกนี้ ตรงนี้ปรับอะไรดีอ๋ออันนี้คืออัตราส่วน Movie Frame Macro อะไรพวกนี้ อันนี้ข้ามไปมันไม่ค่อยมีอะไรเนาะ เอาเฮ้ยกลับยังไงวะเนี่ย Portrait Mode ก็คือ เนี่ยฮะ Portrait Mode ก็คือปรับหน้าชัดหลังเบลอได้ตามสไตล์ของ Xiaomi นะฮะไม่ค่อยมีอะไรต่างนะครับ โหมด มอก็ไม่ค่อยมีอะไรต่างเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงขอดูก่อน ที่รักอ่านดิ อ่านตามนี้ มีอะไรบ้าง
มี night
Night Mode นะครับ
mode แล้วก็ short video
เป็นวิดีโอสั้น50 ล้านใช่
50 50
โหมด50 ล้าน แล้วก็อะไรอีก
slow motion
slow motion นะครับเดี๋ยวขอดู
time lapse
slow motion แป๊บหนึ่ง
อืม
ไหนว่า slow motion slow motion โอ้ พระเจ้า ดูครับ slow motion อันนี้กี่ K อ่ะ
1000 1080เนี่ย
1080 ข้างล่างเขียนว่ากี่เฟรม 1920 เฟรมใช่ไหม
ใช่ 1,920 เฟรม
โคตรสุดยอด slow motion 1920 เฟรมครับโห สุดจริงๆ คือoneplusหลบไปเลยว่าง่ายเนี่ย อันนี้นะฮะ อันนี้เห็นชัดไหมกล้องที่วิดีโอ เห็นไหมครับ 1080p 1920 frame rate นะครับผม คือสุดจริงๆ สุดจริงๆครับ โห 720p ก็เหมือนกันฮะ ปรับ frame rate ได้เหมือนกันนะครับ อยากถ่าย slow motion โชว์เลยเนี่ย แล้วก็
มีลูกค้าที่ซื้อมือถือเรามาเมนด้วย
ว่า
สวย
แล้วก็นี่ฮะ Panorama Document Vlog นะฮะ Vlog ก็คือเหมือนทำวิดีโอสั้นๆนะ Time Lapse Time Lapse ที่พูดไปแล้วเนาะก็ว่าเหมือนถ่ายตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่ายรถวิ่งเร็วๆฮะ แล้วก็อะไรเนี่ยสติ๊กเกอร์อวตารก็รู้กันอยู่เนาะ Movie Effect ก็คือใส่เอฟเฟกต์ในวิดีโออะอะไรเงี้ยเนี่ยฮะ AI Watermark นะครับ ต้องไปเรียนรู้กันเอง Long Exposure Long Exposure ก็คือเหมือนเขาเรียกว่า เหมือนเราเล่นกล้อง DSLR ครับ เปิด speed นานๆนะฮะ ถ่ายรถวิ่งอะไรเงี้ยให้มีเส้นไฟอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้น นะฮะ Super Moon ก็คือ พระจันทร์ใหญ่นะครับ Super Moon ก็คือ เหมือนคืนพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย เรากล้องตัวเนี้ย ไปถ่ายซูมพระจันทร์นะฮะ มันจะได้ภาพพระจันทร์ออกมาแบบ เหมือนเห็นบนพื้นพระจันทร์เลยฮะ
จริงเหรอ
จริงครับ Xiaomi ทำได้จริงฮะ ซึ่งรุ่นอื่นทำไม่ได้นะครับ Xiaomi เขาทำได้ตั้งแต่Mi 11แล้ว ตั้งแต่ที่ผมใช้นะMulticam Multicam นี่ไม่รู้อะไร ก็ไปลองเอาเองนะ
โลแบตเตอรี่แล้วนะ5%นะ
โคลนฮะ สำหรับใครเป็นแฟน Xiaomi ก็รู้อยู่ว่าโคลนคืออะไรนะครับ มี edit อีก ยังมีอีกเยอะฮะ เนี่ยฮะ ก็ประมาณเนี้ย ขอสั้นๆนะ ความรู้สึก นี่ขนาดจับเปิดดูโหมดกล้อง ก็ร้อนไม่แพ้กับ oneplus 9 เลยนะครับ ไม่แพ้จริงๆฮะ ร้อนจริงๆ ร้อนคือแบบร้อนอุ่นๆเนี่ยนะฮะ ประชันกันเลย เนี่ย
เอามาใกล้ๆหน่อย
ตัวเครื่อง ตัว Ultra จะ มีขนาดหน้าจอใหญ่กว่านะครับ oneplus 9 จะเล็กกว่านะฮะ ดูกันความสวย ยังไงก็Mi 11 Ultra เนี่ยดู luxury กว่าอยู่แล้ว มันแพงนะ เป็นเรือธงที่แบบสุดจริงๆอ่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าเรือธง
เรือธงก็คือรุ่นท็อปสุดของรุ่นแพงสุดของ มือถือ smartphone ค่ายนั้นนะครับ โอเค วันนี้ก็รีวิวสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สำหรับสเปคเครื่องผมอาจจะ ไม่ได้พูดนานนะครับ ก็คือขอข้ามไปนะฮะ สเปคเครื่องก็ไปหา เอาใน Facebook Google อะไรก็ได้จะมีบอกหมดนะครับ ผมจะพูดสั้นๆในถึงในตัวเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค